สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Linux นะครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็จะมาในซีรีส์ของ First Impression นะครับผมก็ในวิดีโอนี้นะครับก็จะมาทดลองใช้งาน Linux Distribution ตัวนี้นะครับซึ่ง ค่อนข้างเฉพาะทางเฉพาะประเทศไปซะหน่อยนะครับผมก็ ในคราวนี้เนี่ยจะมาดูในส่วนของ Linux Distribution ที่มีชื่อว่า Kylin โอ เอส นะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้ในตัวของหน้าเว็บไซต์ของ Wikipedia ในการอ้างอิงนะครับเพราะว่าเว็บไซต์ยังเป็นทางการของตัว Linux Distribution ทั้ง Kylin โอ เอส ของประเทศจีนแล้วก็ในส่วนของ Ubuntu Kylin เนี่ยก็เข้าไม่ได้ทั้งคู่เลยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่อะไรนะครับผมก็ขอใช้ในส่วนของ Wikipedia เอามาอ้างอิงแล้วกันนะครับโอเคก็โครงการของตัวระบบปฏิบัติการ Kylin เนี่ยก็เป็นระบบที่พัฒนามาเพื่อให้ ในประเทศจีนเขาใช้กันนะครับผมก็เริ่มแรกเนี่ยพัฒนาโดยเอาพื้นฐานมาจากตัวระบบปฏิบัติการ FreeBSD นะครับแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ ตัวโครงสร้างที่เป็น Linux นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น Neo Kylin นะในปี สองพันสิบ Neo Kylin เนี่ยก็ในในก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีคนล้อมาว่าเนี่ยมันเป็น Windows เอ็กซ์ พี จีแดงนะครับผมก็น่าจะตาหน้าตาจะเหมือนเหมือนกันกับ Windows เอ็กซ์ พี นะครับในในช่วงเวลานั้นนะครับแล้วก็ในปี สองพันสิบสาม นะครับผมทางบริษัท Canonical นะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้พัฒนาตัว Linux ตระกูล Ubuntu นะครับผมก็ได้รับความร่วมมือกับทาง กระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศของประเทศจีนนะครับผมก็พัฒนาร่วมกันนะครับโดยใช้ชื่อว่า Ubuntu Kylin นั่นเองนะครับผมก็เริ่มตั้งแต่เวอร์ชัน สองพันสิบสาม แล้วก็มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมโอเคก็ในวิดีโอนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงลึกในส่วนของ Kylin โอ เอส ที่เป็นเวอร์ชันเก่านะครับก็เราจะมาเจาะในตัวของ Ubuntu Kylin ตัวนี้กันนะครับ โดย Ubuntu Kylin ตัวนี้นะครับผมก็ มีพื้นฐานมาจากตัว Ubuntu เวอร์ชันปกตินะ โดยใช้หน้าจอที่มีพื้นฐานมาจาก Mate นะครับ เอามาปรับแต่งพิเศษ โดยเขาตั้งชื่อระบบหน้าจอของเขาเอง โดยใช้ชื่อว่า ยู เค ยู ไอ นะครับผม ย่อมาจาก Ubuntu Kylin User Interface นะครับผม ก็จะมีหน้าตาที่แปลกไปจาก Linux Distribution อื่นๆนะครับผมก็ทาง ทางประเทศจีนเขาทำเองกันเลยนะครับผมก็โดยจุดเด่นของเขาก็เขาจะมีซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Ubuntu Kylin Software Center นะครับซึ่งเป็นตัว จัดการแอปพลิเคชันในตัวของตัวระบบปฏิบัติการนะครับแทนในตัวของคลังซอฟต์แวร์ที่เราเคยใช้กันมานะครับผมก็เดี๋ยวจะมามาดูกันต่อนะก่อนนั้นเนี่ยนะครับผมก็ตัวของ Kylin เนี่ยก็เขาได้ทำการใส่ในตัวของ Office ที่มีชื่อว่า ดับเบิลยู พี เอส นะครับผมแต่ไปไปมาๆเขาดันใช้ LibreOffice แทนนะครับผมในการพัฒนานะครับผมก็ตัว Ubuntu Kylin เนี่ยเริ่มตั้งแต่เวอร์ชัน สิบสามจุดศูนย์สี่ นะเพราะเออเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะจนถึงปัจจุบันก็คือ ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ แอล ที เอส นะครับผมแล้วก็กำลังจะออกในรุ่น ยี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ในอีกไม่นานนี้นะครับผมเพราะอันนี้ก็ในวันที่ถ่ายทำก็เดือนตุลาคมแล้วก็น่าจะใกล้ออกรุ่นใหม่แล้วนะประมาณนี้ในตัวของ Ubuntu Kylin เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้นะครับผมก็รายละเอียดอะไรต่างๆก็ไม่ได้ไม่มีอะไรมากเพราะว่าเว็บไซต์มันเป็นทางการเข้าไม่ได้นะครับผมก็โอเคก็ประมาณนี้นะเอาละครับก็ตอนนี้เนี่ยก็มาสู่หน้าจอของตัวระบบปฏิบัติการ Ubuntu Kylin นะครับผมก็ในขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยจะอาจจะแปลกสักหน่อยนะครับเพราะว่าเนื่องจากเขาออกแบบมาให้ใช้งานในประเทศจีนนะครับผมใช้กับของเขาเองก็ทำให้เมนูหน้าจอการติดตั้งของตัวระบบตัวนี้จะเป็นภาษาจีนเป็นค่าเริ่มต้นนะครับผมก็แต่ไม่เป็นไรนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนให้เป็นภาษาอังกฤษได้นะครับหรือแม้แต่เปลี่ยนภาษาไทยได้เช่นเดียวกันนะครับก็สามารถที่จะทำงานต่อได้ก็โดยรวมก็หน้าจอก็น่าจะคล้ายๆกับประมาณ Windows สิบ อะไรประมาณนั้นนะมีแถบ เมนูด้านล่างตรงนี้นะแล้วก็มีไอคอนนะประมาณนี้นะครับโดยหน้าจอของเขาเนี่ยจะอย่างที่บอกไปก็คือทำหน้าจอเป็นของตัวเองนะครับแล้วโดยมีพื้นฐานมาจากตัว Mate นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในตัวของ Ubuntu Kylin ตัวนี้เนี่ยเขามีโปรแกรมอะไรมาให้ใช้งานบ้างนะครับซึ่งในตัวของปุ่มเมนูที่ขึ้นมาตอนนี้ก็จะค่อนข้างแปลกไปจาก Linux Distribution อื่นๆนะครับผมก็อันนี้เนี่ยปกติถ้าเป็น Linux ตระกูลอื่นเนี่ยเขาจะมีการแบ่งหมวดหมู่เอาไว้ต่างหากนะครับซึ่งอันนี้คือทำออกมาคล้ายๆกับประมาณ Windows เอ็กซ์ พี หรืออะไรประมาณนั้นนะครับที่เราต้องมานั่งเลื่อนไล่หาเอานะครับโดยเขาจะไล่ ตัวซอฟต์แวร์ทั้งหมดนะครับหรือจะเรียงตามตัวอักษรหรือจะเรียงตามหมวดหมู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะมีเมนูพวกจัดการผู้ใช้งานนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นเปิดโปรแกรมหน้าจอ File Manager นะครับผมเป็นคอมพิวเตอร์นะก็เปิดมาก็ก็เอ่อก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ยนะก็เป็นตัวจัดการแฟ้มข้อมูลของตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้นะก็แลดู ขาวสะอาดนะครับง่ายๆนะเนาะก็ก็ก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะก็อันนี้จะเป็นเมนูตั้งค่าแล้วก็ปิดเครื่องแล้วก็โปรแกรมมีอะไรให้บ้างนะครับผมในหมวดอินเทอร์เน็ตก็มี Firefox เป็นค่าเริ่มต้นแล้วก็มีตัวจัดการอีเมล Thunderbird นะวิดีโอก็มีมีโปรแกรมของเขาเองนะที่มีชื่อว่า Kylin Video นะก็อืมก็อันนี้น่าจะเป็นโปรแกรมของเขาเองไม่แน่ใจว่าจะตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมได้บ้างนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโปรแกรมเล่นวิดีโอน่าจะรองรับไฟล์วิดีโอได้ประมาณนึงนะกันนะก็ไม่แน่ใจว่าจะเปิดอะไรได้บ้างโปรแกรมรูปภาพนะครับผมก็พื้นฐานนะครับก็ไม่ได้ใส่กิมมาให้นะครับผมเกมก็มีเกมง่ายๆมาให้เล่นฆ่าเวลาประมาณนั้นตัว Office นะครับผมก็อย่างที่บอกไปเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือเขาใช้ในตัวของ LibreOffice นะครับซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยไหนๆก็จะชาตินิยมแล้วนะครับก็น่าจะใส่ ดับเบิลยู พี เอส Office ไปเลยนะครับเพราะไม่น่าเปลี่ยนเลยนะไหนๆก็เป็นสำหรับให้คนจีนใช้อะไรเงี้ยก็ใช้ซอฟต์แวร์ของเขาไปเลยน่าจะจบกว่านะแต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงใช้ตัวนี้ในส่วนของระบบก็จะมีโปรแกรมพิเศษนะครับที่มีชื่อว่า Kylin Assistant แล้วก็ Kylin Software Center แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวจัดการแฟ้มข้อมูลนะครับชื่อว่า p e l n y มั้งนะครับอันนี้ก็ให้ดูเมื่อตะกี้นะครับเป็นตัวโปรแกรมจัดการหน้า copy ไฟล์อะไรต่างๆนะก็หลังจากตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ setting นะครับการตั้งค่านะครับผมก็ในเมนูของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะล้อมาจาก Windows สิบอะไรนะก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆอยู่ด้านซ้ายแล้วก็มีเมนูย่อยอันนี้ก็ก็จริงๆแล้วก็ใช้งานน่าจะไม่ได้ยากเย็นอะไรมากเพราะคิดว่าคนที่ใช้ Linux มาก็น่าจะเรียนรู้ได้ไม่ยากนะเพราะว่ามันก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนมากการเปลี่ยนหน้าจอธีมอะไรต่างๆอ่าตัวพักหน้าจอนะตัวระบบเครือข่ายก็มีประมาณนี้นะมี วี พี เอ็น มี Proxy นะจัดการชื่อนะวันที่เวลา Time Zone อะไรต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีตั้งค่าภาษานะก็เขาก็มีอันนี้เป็นภาษาอังกฤษเป็นค่าเริ่มต้นอันนี้เราเป็นคนตั้งเองในตอนติดตั้งนะครับซึ่งในตัวระบบเนี่ยเขาจะใส่ภาษาจีนมาเป็นค่าเริ่มต้นเลยนะครับโอเคเรื่องของการสำรองข้อมูลแล้วก็พวกการแจ้งเตือนอะไรต่างๆก็ในการตั้งค่านะประมาณนี้นะครับสำหรับในตัวของเมนูการตั้งค่านะครับผมก็แลดูสะอาดและเรียบง่ายดีนะต่อมาก็จะเป็นโปรแกรมพิเศษนะครับที่มีชื่อว่า Kylin Assistant นะครับผมก็เรามาดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงอ่าอันนี้น่าจะเป็นตัวในเรื่องของทำความสะอาดเครื่องอะไรประมาณนี้ก็มี Clear Cache Cookie นะครับผมอ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวเครื่องของเราว่าเออมีสเปคอะไรยังไงก็ สามารถที่จะมาดูในส่วนตรงนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือก็จะพาเข้าไป Kylin Software Center System Monitor อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอในตัวของอ่าพูดง่ายๆก็คือเหมือน Task Manager ใน Windows อะไรนะ ก็เอาเข้าจริงก็น่าจะล้อกันมาเลยนะ มี ซี พี ยู อันนี้มา มีการใช้งานกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็หน่วยความจำใช้เท่าไหร่นะ มีการใช้ swap เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ในส่วนของเครือข่ายก็มีการรับส่งข้อมูลมากน้อยแค่ไหนครับประมาณนี้นะผมก็ในการใช้งานเนี่ยน่าจะเหมือนกับโปรแกรม Task Manager ที่อยู่ใน Linux ตระกูลอื่นๆนะครับผมก็น่าจะจัดการเหมือนกันนะครับในส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมก็ในส่วนของ Kylin Assistant ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็น่าจะเป็นแบบโปรแกรมที่ไม่ค่อยมีอะไรมากก็ในเรื่องของทำความสะอาดเครื่องอะไรต่างๆแค่นั้นต่อมานะครับก็จะมาดูในส่วนของ Kylin Software Center นะครับผมก็ในส่วนของ Kylin Software Center นะครับผมก็อันนี้เนี่ยเป็นน่าจะเป็นโปรแกรมเพียงตัวเดียวในตัวนี้นะครับที่บังคับเป็นภาษาจีนนะครับผมก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้เลยครับมันก็ขึ้นมาก็จะมีประมาณนี้ก็อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของตัวโปรแกรมที่ติดตั้งบนตัวเครื่องของเรานะครับก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดติดตั้งมาได้เลย อันนี้เนี่ยเขาก็จะมีพิเศษตรงที่ว่าเขามีเมนูที่มีชื่อ WinSub นะครับผมก็อันนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าโปรแกรมใน Windows เป็นอันนี้นะครับใน Linux ใช้ตัวนี้แทนอะไรเงี้ยเขาก็ชี้มาบอกเลยนะครับอย่างอันเนี้ย WinRAR นะครับก็ให้ใช้โปรแกรมตัวนี้โปรแกรม Photoshop นะก็ให้ใช้โปรแกรม GIMP อะไรเงี้ยอ่าใช้ Dreamweaver นะผมก็มาใช้เป็น Bluefish อะไรประมาณนี้นะก็อันนี้เป็นในส่วนของคำแนะนำของเขานะครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะในส่วนที่เหลือก็น่าจะเป็นหมวดหมู่ต่างๆของตัวโปรแกรมนะครับก็เป็นภาษาจีนนะครับก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันมีหมวดอะไรบ้างนะต่อมานะครับก็จะเป็นรูปหุ่นกระป๋องอันนี้ก็น่าจะเป็นแอป Android นะครับแต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้ติดตั้งตัวโปรแกรม Android มั้งมันก็เลยขึ้น Error นี้ขึ้นมานะครับผมก็ยังยังลงไม่ได้นะอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของตัวอัปเดตนะครับผมอัปเดตซอฟต์แวร์อะไรต่างๆก็จะมาทำตรงนี้แล้วอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่ติดตั้งอยู่ในเครื่องของเราตั้งแต่แรกนะครับผมก็สามารถที่จะ ถอดออกก็ได้นะครับผมในส่วนตรงนี้แล้วก็ในตัวของโปรแกรมของเขานะก็มีล็อกอินด้วยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า ตัวล็อกอินตัวนี้จะได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะเนื่องจากมันเป็นภาษาท้องถิ่นของเขาก็เลยไม่ไม่ค่อยเข้าใจอะไรประมาณนักสักเท่าไหร่โอเคนะครับผมก็สำหรับในตัวของตัว Kylin Software Center ก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อมานะครับผมก็ว่าคงไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับในตัวของตัว ระบบตัวนี้แล้วนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบที่มีพื้นฐานมาจาก Mate นะครับผมก็หน้าจอการทำงานอะไรต่างๆจะคล้ายๆกันก็จะมีหน้าจอนี้ที่พิเศษขึ้นมานะแล้วก็ตัวจัดการเล็กๆน้อยๆนะครับผมโอเคก็สำหรับในการทดลองใช้งานตัวของระบบปฏิบัติการ Ubuntu Kylin นะครับผมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็สรุปส่งท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นระบบปฏิบัติการ Linux ที่ทางการจีนนะครับผมก็ มีนโยบายที่จะใช้งานทดแทนในส่วนของตัวระบบปฏิบัติการ Windows ในประเทศของเขานะครับก็อาจจะเริ่มต้นในในหน่วยงานภาครัฐอะไรของเขาก็แล้วแต่นะแล้วแต่นโยบายเขาอันนี้ก็เป็นระบบที่ให้ความร่วมมือจากทาง Canonical นะที่ทำ Ubuntu ขึ้นมานะครับก็พื้นฐานอะไรต่างๆจะเหมือนกับ Ubuntu เวอร์ชันปกติที่เราใช้กันนะครับเพียงแต่ว่าเขามีหน้าจอแบบพิเศษนะครับที่เขาเป็นคนพัฒนาขึ้นมาเองนะครับแล้วก็มีโปรแกรมเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างพวก Assistant หรือจะเป็นพวกตัวจัดการโปรแกรมครับที่เขาเขียนขึ้นมาแล้วก็ใช้ภาษาของเขาเองนะครับก็ในของในของเราเนี่ยถ้าเราอ่านภาษาจีนไม่ออกเนี่ยก็การใช้งานมันก็ค่อนข้างที่จะติดขัดอยู่บ้างนะครับในส่วนของการติดตั้งโปรแกรมของเขานะซึ่ง ในของเราเนี่ยก็สามารถที่จะติดตั้งโปรแกรมได้นะผ่านในส่วนของบรรทัดคำสั่งนะครับพวก เอ พี ที และพวกนี้ก็ยังอยู่นะครับเขาไม่ได้เอาออกไปก็สามารถที่จะลงโปรแกรมเพิ่มเติมได้แต่โดยรวมก็น่าจะเป็นระบบที่ ใช้ในเฉพาะกลุ่มเฉพาะทางแล้วกันนะครับสำหรับคนในพื้นที่ของเขาเองนะผมก็เขาออกแบบมาให้เขาให้ใช้ในในประเทศจีนอะไรประมาณนั้นนะครับก็ใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ไปลองใช้งานกันได้นะครับโอเคครับก็สำหรับในรายการ Country Linux นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่ครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ